พี่ทองค่ะ พี่ทองคิดยังไงกับน้องบ้างคะ เราอยู่กันมานานแล้วนะสามคนนะพี่ทองนะ น้องอะ น้องรักพี่ทองมากค่ะ
อะไรมันเปรียบน้อง พี่ต้อง ฟังนี่มัน น้องเล็กมันเปรียบไม่พี่ต้องไม่ค่อยยัดนะน้องฟังบอกพี่สักทีเลยนี่
น้องอยากจะถามว่าพี่ทองเนี่ยคิดยังไงกับน้องบ้างคะ
เรื่องคืนกูควันว่างูรัดตะเกียว แรกก็คืนวนควันควันนั่นควันควันงูรัดขึ้น รัดจนตัวเลยตั้งแต่ตีหนึ่งไปตัวถึงมาตีนายใจไม่ทันเลยกู ไอ้ไรวะเจ้า วันว่างูรัด ควันว่างูรัด งูมันปลื้อละถึงว่างูรัดนั่น ไอ้ไอ้เจ้า ควันว่ากูควันว่าโยนแหลงเดือดงูนึงไหลเลื่อนมาเลื่อยมาเลยมามารัดกูตั้งแต่ไรตีนจะตั้งหัวเขาถึงมันตัวรัดแต่เรา มาเล่นนะกูเลยจุ่มปิดกูทีนึงแล้ว
งูนี่รัดมึงนี่ทอง ได้ไหมเนี่ยที่รัดมึงรู้สึกว่าได้ไหม
เล่งมันนี่เล่งมันเราลาว เราแล้วนี่เติ้ลมันมันว่างูรัดงูรัดนี่มันเล่งเรื่องตายนี่ไม่เป็นอมงอับไม่เป็น มงคลอะไรเงี้ยอัปมงคลเลย
ไอ้ไรกูเชื่อว่าเขาเคยช่วยเองแล้วแต่ว่า
อะไรมึงวันมันปลิวไว้
ทำไมกูแรงแรงแรงนู่นงุ่มงำได้กูดิ
เฮ้นั่นกัน นอกเล็กมันปลิวกับพี่ฟังฟังไม่จัดกันเดียว
พี่ทองคะ พี่ทองรักหนูไหมคะ
มันปลิววะน้อง
น้องอยากถามว่าพี่ทองรักหนูมากไหม
ฉันรักเธอเท่า ฟ้า ปรารถนา แนบกาย นั่นแหละกับคำตอบของพี่ต้องที่ความรู้สึกที่พี่น้องถามว่าพี่ต้องรักน้องไหมพี่ตอบด้วยเสียงเพลงเลยครับ